ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ชมเหรียญกายเทพ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ออกที่วัดตะคองงามนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ ที่ออกมานี่ครับสวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่ครับผมจะตอกโค้ดนะครับ แล้วก็รันหมายเลขกำกับนะครับ ผมนี่โค้ดเยอะเลยนะครับ รุ่นนี้ สวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมชอบอีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังนะครับ จะเป็นยันดวงครับ อันนี้เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อคูณเลยนะครับ ผม อันนี้สวยๆนะครับ เจ้าของเก่านี่เขาเลี่ยมมาเลยนะครับ ผม ได้มาปุ๊บก็เลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับ ผิวเลยสวยๆครับ อันนี้ผมก็เพิ่งได้มานะครับ ผม ครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญประสบการณ์สูงของหลวงพ่อคูณอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ผม ที่ราคาที่ไม่แรงนะครับ จับต้องได้ครับ ราคาแค่หลักร้อยกลางๆนะครับ อันนี้เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันเลยครับ ผมเหรียญนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ผมประสบการณ์สูงนะครับ ราคาแค่หลักร้อยกลางๆนะครับ ผมเก็บได้เก็บนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับนี่ ครับนับว่าเป็นเหรียญดีที่มีอนาคตนะครับ ผมเนี่ยครับหลวงพ่อคูณครับ ตอนนี้ก็กำลังมาเลยนะครับ ผมเก็บได้ก็ต้องเก็บนะครับ ผมเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญอนาคตนะครับ ผม นี่แหละครับ ผมเหรียญกายเทพหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ผม ออกที่วัดตะคองงามนะครับ ผมขอบคุณนะครับ